มาฟังเสียงไก่ทอดกันค่ะ อร่อยง่ายบายพี่สาวสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะชวนทำไก่ทอดด้วยเครื่องปรุงหนึ่งอย่างนะคะ และก่อนไปรับชมพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ สำหรับไก่วันนี้นะคะจะเป็นปีกกลางผ่านะคะ ใช้ก็คือ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ หรือ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เครื่องปรุงหนึ่งอย่างก็จะเป็นน้ำปลานะคะ แนะนำว่าควรจะใช้น้ำปลาแท้นะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ใส่น้ำปลานะคะลงไปในไก่นะคะ แค่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ ให้ไก่คลุกกับน้ำปลาให้ทั่วๆค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะไม่ได้หมักไก่ไว้นะคะ พอเราขยำขยำดูทั่วแล้วนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็วางทิ้งไว้แล้วก็ไปเตรียมน้ำมันได้เลยค่ะ สำหรับน้ำปลานะคะที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อหอยเป๋าฮื้อนะคะ อันนี้ที่บ้านนะคะ ก็จะใช้ประจำนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ค่ะ เราก็มาทอดไก่กันค่ะ ตั้งกระทะนะคะบนเตาไฟ สำหรับไฟที่ใช้ในการทอดนะคะ จะใช้ไฟค่อนข้างแรงค่ะ เทน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปในกระทะครึ่งขวด น้ำมันที่ใช้ทอดคราวนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ สำหรับน้ำมันที่ใช้ทอดไก่นะคะ จะต้องร้อนจัดนะคะ ไก่ถึงจะกรอบนะคะ ถ้าตั้งน้ำมันแล้วยังไม่แน่ใจว่าร้อนพอหรือยังนะคะ ให้ลองใส่ไก่ลงไปหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นการทดสอบความร้อนของน้ำมันดูก่อนค่ะ พอใส่ไก่ทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเอาตะหลิวไปคนนะคะ จนพอไก่ด้านล่างนะคะ เริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ หรือสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ก็ให้ใช้ตะหลิวนะคะ พลิกกลับไก่นะคะ ด้านที่ขาวนะคะ ลงก้นกระทะแทนนะคะ ก็พลิกกลับให้ทั่วค่ะ พอไก่สุกดีแล้วนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นนะคะ ตามเหมือนสีในคลิปเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ปรับลดไฟลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ตะหลิวค่ะ พลิกไก่นะคะ เกลี่ยไก่นะคะ ไปมาในน้ำมันนะคะ สักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ หรือไม่งั้นก็คือดูจากความสุกของไก่ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ตักไก่นะคะ ขึ้นสะเด็ดน้ำมันโดยพักไก่ไว้ข้างกระทะนะคะ ตามเหมือนในรูป การพักไก่สะเด็ดน้ำมันแบบนี้นะคะ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ไม่เกินหนึ่งนาที เพราะว่าการสะเด็ดน้ำมันแบบนี้นะคะ จะทำให้ไก่มีความกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะไก่ทอดสูตรนี้นะคะ ทอดออกมาแล้วนะคะ มีความกรอบนะคะ รสชาติก็อร่อย เค็มน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะทานกับข้าวเหนียว ข้าวสวยนะคะ หรือทานเปล่าๆนะคะ ก็อร่อยค่ะ โดยเฉพาะทำเสร็จใหม่ๆนะคะ จะกรอบมากๆเลย ที่สำคัญก็คือทำง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงนะคะ มีแค่น้ำปลาอย่างเดียว ถ้าเราเลือกน้ำปลานะคะ คุณภาพดีไก่ก็จะออกมาอร่อยค่ะช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว พี่สาวก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะ วันนี้พี่สาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ